เรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ ครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .สี่ เข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะครูน้อยจะเช็คชื่อการเข้าเรียนในห้องเรียนเนาะนะคะ ว่าใครมาโรงเรียนบ้างวันนี้นะคะ อ่าคนแรก เด็กชายตะวัน
มาครับ
อ่าใครอีกล่ะคะ อ่าสมพร ชลดา เพ็ญนภา วิรุณ ศรีสมร
มาค่ะ
โอเค วันนี้มีนักเรียนมาทั้งหมดหกคนนะคะ อ่า สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมื่อกี้นักเรียนอาจจะแปลกใจเนาะว่าคุณครูน้อยนะคะ เรียกชื่อนักเรียนใช่ไหมคะครูน้อยซ้อมนะคะ นักเรียน ซ้อมต้อนรับนักเรียนเปิดเทอมนะคะ ซ้อมเรียกชื่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ เรียนกับครูน้อยนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะนะคะ ขนาดครูน้อยยังซ้อมที่จะสอนนักเรียนตอนเปิดเทอมเนาะนักเรียนก็ซ้อมเรียนตอนเปิดเทอมเช่นกันนะคะ วันนี้มาเรียนเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองเหมือนเดิมนะคะจำได้ไหมคะว่าหน่วยการเรียนรู้ที่สองเราเรียนเรื่องอะไร อ่านะคะ เราเรียนเรื่องของมาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดมาตรานะคะ เราเรียนไปแล้วกี่มาตราคะเด็กๆจำได้ไหมอ่าถ้าจำไม่ได้นะคะ ก็มาค่อยๆดูกันไปเนาะนะคะ ตอนนี้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนเหมือนเดิม หนังสือเรียนเล่มไหน เล่มสีม่วงเล่มเดิม นะคะครูน้อยพานักเรียนเปิดหนังสือสีม่วงเล่มนี้นะคะ หนังสือเรียนวิชาหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย นะคะ แล้วเปิดหน้าไหนล่ะคะวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดไปกี่มาตราแล้วนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วครูน้อยพานักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะอ่าจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้ก็มาดูนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่สิบสอง นะคะ หน้าที่สิบสองเปิดหรือยังคะ โอเคนะ เปิดหน้าที่สิบสองแล้ว ทีนี้หน้าที่สิบสองเนี่ยนะคะ มันจะเป็นมาตราตัวสะกดมาตราใหม่ นะคะ แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดไปอีกหนึ่งมาตราใช่ไหมคะนะคะ ซึ่งมาตราตัวสะกดมาตราเนี้ยนะคะ มีตัวสะกดเยอะแยะเลย มีสิบแปดตัวสะกด มีสิบแปดพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรานี้เนาะ นั่นก็คือมาตราตัวสะกด มาตรากฎนะคะอันนี้เป็นการทบทวนความจำนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะทบทวนความจำอีกหน่อยนึงนะคะมาตราตัวสะกด นะคะ ใน มาตรากฎเนี่ยมีทั้งหมดสิบแปดพยัญชนะที่อยู่ในมาตรานี้นะคะแล้วทุกคำทุกพยัญชนะนะคะออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดใช่ไหมคะอ่าเราเรียนไปแล้วเนาะนักเรียนจำได้ไหมคะถ้าจำไม่ได้นะคะให้นักเรียนกลับไปดูบทกลอนนะคะเกี่ยวกับมาตรากฎนะคะแล้วนักเรียนจะจำได้อีกนะวันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไร นะคะ อ่า วันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งมาตราตัวสะกดนะคะซึ่งมาตราเนี้ยนะคะนักเรียนจะคุ้นชินมาก นะคะแทบจะเป็นมาตราแรกๆเลยที่นักเรียนนะคะใช้กันเนาะอ่ะมาดูนะคะมาตราตัวสะกดที่เราเรียนวันนี้ก็คือมาตรากลนะคะนักเรียนสังเกตไหมคะเมื่อกี้ครูน้อยเรียกชื่อเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเรียนที่ซ้อมไปเมื่อกี้เนาะมีตะวันมีชลดามีศรีสมรมีเพ็ญนภามีวิรุณมีสมพร นะคะนักเรียนสังเกตไหมคะว่าชื่อเพื่อนทั้งหกคนเมื่อกี้ที่ครูน้อยเช็คชื่อไปนะคะมีความสำคัญหรือมีความสัมพันธ์อย่างไรกับมาตรากล ทราบไหมคะอ่าไม่ทราบนะคะถ้ายังไม่ทราบหรือนักเรียนคนใดที่ทราบแล้วนะคะก็คิดว่าเฮ้ยมันง่ายจังเลยมาตรานี้แล้วก็มีอยู่ในใจแล้วว่าอ๋อมาตราชื่อเพื่อนๆที่ครูน้อยเรียกไปเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่ในมาตรานี้คือมาตรากล ใช่ไหมคะอ่ะมาตราโกรมาตรากลนะคะ เอถ้านักเรียนหลายคนนะคะฟังครูน้อยสอนไปหลายๆมาตรานักเรียนจะ สังเกตได้ว่ามาตราแต่ละมาตราเนี่ยนะคะมันจะมีเสียงตัวสะกด นะคะอยู่ท้ายคำของอย่างเช่นมาตรากงก็มีงองูใช่ไหมคะมาตรากลมมีมอม้ามาตราเกยมียอยักษ์มาตราเกลมีวอแหวนใช่ไหมคะแล้วมาตรากลล่ะนักเรียนคิดว่ามีตัวอะไรเป็นตัวสะกด เป็นหลักเลย ใช่ถูกต้องค่ะนั่นก็คือนอหนู ใช่ไหมคะแต่นักเรียนทราบไหมคะว่านอกจากนอหนูเนี่ยนะคะอยู่ในมาตรากลแล้วนะคะยังมีพยัญชนะตัวใดที่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากลบ้างทราบไหมคะ เอ๊เมื่อกี้เนี่ย ครูน้อยเรียกชื่อเพื่อนใช่ไหมชื่อตะวัน ตะวันมีนอหนูสะกด เอ๊ก็นอหนูเนี่ยเป็นตัวสะกดมาตรากล อ่ะแล้วคนอื่นๆล่ะ นะคะมีตัวอะไรบ้างที่อยู่ในมาตรากลอ่ะมาดูกันนะคะ อ่ะ มาตรากลลักษณะของมาตรากลก็คือคำที่มีอะไรคะนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือลอลิงลอจุฬาเป็นตัวสะกด ใช่ไหมคะแต่ พยัญชนะไม่ว่าจะเป็นยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงรอจุฬา เมื่ออยู่ในคำใดนะคะคำนั้นจะออกเสียงเหมือน ตัวอะไรสะกดคะ ถูกต้องค่ะจะออกเสียงเหมือนนอหนูสะกด อ้าวนะคะชื่อเพื่อนๆเมื่อกี้หกชื่อจำได้ไหมคะ ครูน้อยเช็คชื่อไปแล้วในห้องเรียนนะคะ ตะวันสมพรชลดาเพ็ญนภาวิรุณศรีสมร เอ๊ชื่อทั้งหกชื่อเนี้ยนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะเป็นตัวสะกดแล้วออกเสียงอย่างไรนะคะทำอย่างไร นักเรียนถึงจะจำได้ว่าอ๋อ คำนี้นะพยัญชนะตัวนี้นะ เป็นมาตรากลออกเสียงเหมือนเหมือนนอหนูสะกดเลยนะคะมาดูกันนะคะมาดูชื่อเพื่อนๆเมื่อกี้นี่นะ นะคะอ่า ทีนี้ นะคะชื่อเพื่อนๆเมื่อกี้นะคะมีหกชื่อนี้ใช่ไหม โอเคมาดูนะคะชื่อแรกชื่อตะวัน ตะวันตออะตะวออะนอวันพยัญชนะมาตรากลก็คือนอหนูใช่ไหมคะคำแรกง่ายนะคะเพราะว่าตรงตัวเลยออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดใช่ไหมคะแต่คำต่อไปสิอ่านักเรียนดูเพื่อนชื่อเพื่อนที่ชื่อสมพร ครูน้อยขีดเส้นใต้พยัญชนะตัวใดคะ อ่ารอเรือใช่ไหมคะรอเรือ นะคะหลายคนออกเสียงรอเรือไม่ชัดเนาะ รอเรือนะคะสมพรคำที่ครูน้อยขีดเส้นใต้คือรอเรือรอเรือเป็นพยัญชนะในมาตรากลออกเสียง เหมือนนอหนูสะกดเหมือนกัน นะคะสอโอมอสมพอนอพร ออกเสียงมันนอเหมือนนอหนูไหมคะเหมือนเพราะฉะนั้นรอเรืออยู่ในมาตรากลออกเสียงเหมือนนอหนูสะกด อ่า คำต่อมา เพื่อนที่ชื่อชลดาล่ะ ชลดาครูน้อยขีดเส้นใต้ตัวคำไหนคะลอลิงใช่ไหมคะลอลิงเอ๊ะแล้วลอลิงมันจะออกเสียงเหมือนนอหนูยังไงล่ะลองมาดูกันนะคะชอโอนอชนลออะละดออาดาอ่านว่าชนละดาออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดใช่ไหมคะอ่าคำต่อมา ยอหญิงสะกดบ้างเพนนภาเวลาที่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะถ้านักเรียนไม่รู้ว่าคำนี้ มันจะอ่านอย่างไร นะคะให้นักเรียนเขียนคำอ่านลงไปนักเรียนจะอ่านได้ว่าถ้ามันมีนอหนูสะกดมันจะอ่านได้ง่ายกว่าคำที่มีพยัญชนะตัวอื่นสะกดนะอย่างเช่นคำว่าเพ็ญนภานะคะเพ็ญนภามียอหญิงเป็นตัวสะกดแต่ครูน้อยบอกแล้วว่ายอหญิง เป็นมาตรากลให้ออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเพ็ญนภาก็จะสะกดว่าพอเอะนอเพนนออะนะพออาภาอ่านว่าเพ็ญนภา ใช่ไหมอ่าทีนี้คำนี้เราไม่ค่อยได้เจอนะคะคำที่สะกดด้วยรอจุฬา เนาะนะคะเป็นคำที่สะกดด้วยรอจุฬาเนี่ยนะคะเป็นคำที่มีน้อยมากนะคะที่จะสะกดด้วยรอจุฬาเนาะคำว่าวิรุณนะคะวิรุณวออิวิ รออุนอรุณ นะคะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดง่ายไหมอ่าคำสุดท้าย นะคะสีสมรเออคำว่าสีสมรจะสะกดยังไงคะอ่านักเรียนสะกด นะคะตามครูน้อยนะอ่าสออีสีสออะ สะหอมออนอหมอนอ่านว่าสีสะหมอนนะคะมีนอหนูสะกดอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดเช่นกันเพราะฉะนั้นนอหนู รอเรือลอลิงรอจุฬา นะคะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดเพราะอยู่ในมาตรากลนั่นเองจำได้แล้วใช่ไหมคะถ้าเด็กๆนะคะยังจำไม่ได้หรืออยากฝึกฝนนะคะวันนี้ครูน้อยนะคะ มีบทกลอนสอนอ่านนะคะเกี่ยวกับมาตรากลมาฝากเด็กๆนะคะ บทกลอนสอนอ่านที่นักเรียนที่นักเรียนจะได้ฟังแล้วก็นักเรียนอาจจะไปฝึกท่องเนี่ยนะคะจะทำให้นักเรียนสามารถจำมาตรากลได้อย่างดีนะคะอ่ะอ่านตามครูน้อยนะคะ คนโบราณรู้ประมาณการกุศล เจริญมงคลณตำบลต้นตาลหมู่ โครงปลาวาฬที่หน้าศาลเชิญท่านดู คนเรียนรู้เป็นสำคัญเกิดปัญญา เป็นคนควรกตัญญูรู้คุณท่าน เป็นทหารต้องหารเชี่ยวชาญกล้า จึงเป็นคุณเป็นมงคลเป็นผลมา เป็นบุญพาให้เจริญเนิ่นนานเอ่ยอันนี้เป็นบทกลอนสอนอ่านในมาตรากลนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะในบทกลอนนะคะจะมีมาตราตัวสะกดมาตรากลเยอะแยะนะคะไม่ว่าจะเป็นนอหนูนอเนนรอเรือลอลิงและรอจุฬานะคะเป็นตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจำบทกลอนนี้ได้นักเรียนก็จะจำได้ในมาตรากลใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ ในบทกลอนสอนอ่านนี้ครูน้อยขอเสริมหน่อยนึงนะคะในวรรคที่สามโครงปลาวาฬที่หน้าศาลเชิญท่านดูนะคะที่จริงวาฬเราเรียกว่าวาฬเนาะนะคะแต่บางบางบางคนหรือเด็กๆหลายคนจะเรียกปลาวาฬนะคะแต่ชื่อจริงๆเราเรียกวาฬเฉยๆนะคะอ่ะต่อมา ใกล้จะจบละนะคะมาตรากลง่ายไหมคะ ง่ายใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบเรียนไปเนื้อหาเยอะๆเดี๋ยวเราจะจำไม่ได้เราเรียนทีละมาตราตัวสะกดก็พอเนาะนะคะอ่ะมาตรากลทีนี้จำได้แล้วว่ามีนอหนู อะไรอีกคะ นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง และรอจุฬาใช่ไหมคะเป็นตัวสะกดจำได้แล้วนะจำได้แล้วทีนี้มาดูนะคะคำถามประลองปัญญาง่ายๆนะคะง่ายที่สุดนะคะ วันนี้ครูน้อยให้นักเรียนคิดในใจเช่นเดิมนะคะ ครูน้อยมีหกคำเอ้ยโทษทีค่ะครูน้อยมีเก้าคำมีคำอยู่เก้าคำให้นักเรียนลองทายดูสิว่าคำใดบ้างที่อยู่ในมาตรากล พอจะทายได้ไหมคะ ถ้าทายได้ลองมาดูนะคะคำชี้แจงของครูน้อยครูน้อยให้นักเรียนทำอะไรให้นักเรียนกาถูกข้อที่เป็นคำในมาตรากล และกาผิดข้อที่ไม่ใช่คำในมาตรากล ง่ายไหมคะ ง่ายบางคนบอกว่าง่ายนิดเดียว เอ๊ง่ายนิดเดียวคือง่าย ง่ายมากหรือง่ายนิดเดียวที่เหลือยากก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะอ่ามาดูนะคะคำแรก พระพิรุณ คำนี้อ่านว่าพระพิรุณ คำที่สองอ่านว่า จุลา คำที่สามอ่านว่า วานอน คำที่สี่อ่านว่าฉันเพน คำที่ห้าอ่านว่าน้ำเปล่า คำที่หกอ่านว่า นาฬิกา คำที่เจ็ดอ่านว่า เกณฑ์ทหาร คำที่แปดอ่านว่าขบวนการ คำที่เก้าอ่านว่ารางวัล นะคะทั้งเก้าคำนี้นักเรียนมีอยู่ในใจหรือยังคะว่าคำไหนอยู่ในมาตรากลและคำไหนไม่ใช่ เอ๊หรือหรือว่าครูน้อยจะถามเด็กๆในห้องเรียนนะ ครูน้อยจะถามเด็กๆในห้องเรียนนะคะ ถามดีไหมคะ เด็กๆในห้องเรียนหายไปไหนหมดคะอ๋อเด็กๆในห้องเรียนนั่งหลับค่ะ ใช่ไหมไม่นั่งหลับนะคะอ่าถามครูน้อยถามคำแรก พระพิรุณ พระพิรุณ ชลดาคะ พระพิรุณ ชลดาได้ยินครูน้อยไหมคะ อ่าได้ยินคำว่าพระพิรุณเป็นคำที่อยู่ในมาตรากลไหมคะ เป็นเพราะว่าอะไรคะมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่าอ่านออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกด ใช่ไหมคะมาดูกันเฉลย โอเคถูกต้องนะคะพระพิรุณอยู่ในมาตรากลเพราะว่ามีรอจุฬาเป็นตัวสะกดแต่อ่านออกเสียงเหมือน นอหนูเป็นตัวสะกด นะคำที่สองจุฬาล่ะ ใช่ไหม อ่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะมีรอจุฬาอยู่ก็จริงแต่ไม่ได้อ่านตัวสะกดเนาะคำที่สามวานอนโอเคนะคะเป็นคำที่อยู่ในมาตรากล คำที่สี่ล่ะคะ ฉันเพลนใช่ไหมใช่นะคะคำต่อมาคำที่ห้าน้ำเปล่า เอ๊ไม่ใช่นะคะมีนอนหนูก็จริง ขออภัยอ่ะ <coughs> แต่ <coughs> แต่นอหนู นะคะ เป็นอักษรนำออกเสียงนอหนูใช่ไหมคะคำต่อไปคำที่หก นาฬิกามีรอจุฬาอยู่ก็จริงนะคะแต่ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะเป็นมาตรากอกานะคะคำที่ เจ็ดเกณฑ์ทหารนะคะมีทั้งนอเนนและรอเรือนะคะออกเสียงเหมือนนอหนูเช่นเดียวกัน อ่านว่าเกณฑ์ทหารเป็นมาตรากลนะคะคำที่แปดล่ะอ่าขบวนการนะคะเป็นคำที่อยู่ในมาตรากลเช่นเดียวกันคำสุดท้ายคำว่ารางวัลนะคะรางวัล คำว่ารางมีงองูเป็นตัวสะกดออกเสียงแม่กงนะคะแต่ลอลิงนะคะอยู่ในมาตรากลเพราะฉะนั้นคำว่ารางวัลนะคะเป็นคำที่อยู่ในมาตรากลนะคะอ่าพอจะเข้าใจไหมคะเด็กๆอ่าพอเมื่อเข้าใจแล้วนะคะมาตรากลเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ววันนี้นะคะครูน้อยนะคะให้นักเรียนนะคะฝึกฝนค้นคว้าวันนี้ไม่สั่งการบ้านในแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปครูน้อยจะสั่งแต่วันนี้ฝึกฝนค้นคว้านะคะครูน้อยมีใบงานให้ สองแผ่น นะคะ ง่ายๆนะคะแผ่นแรกมีแค่รูปภาพใช่ไหมคะครูน้อยให้นักเรียนนะคะระบายสีรูปภาพนะคะให้สวยงามนะคะแต่ถ้านักเรียนคนใดนะคะไม่สามารถปริ้นใบงานนี้ออกมาได้แผ่นที่หนึ่งนะคะใบงานที่เป็นรูปภาพถ้านักเรียนไม่สามารถปริ้นใบงานใบนี้ออกมาได้ก็ไม่เป็นไรให้นักเรียนทำใบงานใบที่สอง นั่นก็คืออะไรคะครูน้อยมี นะคะคำที่อยู่ในมาตรากลทั้งหมดแปดคำนะคะมาให้นักเรียนนะคะแล้วให้นักเรียนนะคะเขียน นะคะแต่งเรื่องราวให้มีความสัมพันธ์กับรูปภาพในภาพแรกในหน้าแรกนะคะพร้อมกับตั้งชื่อด้วยนะคะตั้งชื่อเรื่องด้วยแล้วนำคำทั้งแปดคำที่ครูน้อยกำหนดให้มาแต่งเรื่องราวนะคะโดยมีคำทั้งแปดคำอยู่ในเรื่องนั้นนะคะทำได้ไหมคะ พอจะทำได้เนาะนะคะวันนี้นะคะการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่สองมาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดมาตรานะคะเราเรียนในเรื่องของมาตราตัวสะกดมาตรากลใช่ไหมคะง่ายไหมคะถ้าง่ายนะคะวันนี้ครูน้อยฝากให้นักเรียนนะคะไปฝึกฝนค้นคว้าและฝากให้นักเรียนนะคะตั้งใจในการเรียนนะคะเหลืออีกอึดใจเดียวนะคะเราจะได้เจอกันในห้องเรียนจริงๆนะคะวันนี้นะคะครูน้อยขอจบการสอนนักเรียนนะคะในมาตรากลเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ